พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ สัปดาห์ที่ 4 เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายถึงชาวฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 32 ถึง 40 พี่น้อง ข้าพเจ้ายังจะต้องพูดอะไรอีกหรือ ข้าพเจ้าไม่มีเวลาจะเล่าเรื่องกิเดโอน บารัก แซมสัน เยฟทา ดาวิด ซามูเอล และบรรดาประกาศก เพราะความเชื่อ เขาเหล่านี้จึงพิชิตอาณาจักร ปฏิบัติความยุติธรรม ได้รับพระสัญญา ปิดปากสิงโต ดับไฟร้อนแรง พ้นจากคมดาบ ได้รับพละกำลังพ้นจากความอ่อนแอ กลายเป็นผู้เข้มแข็งในสงคราม และขับไล่กองทัพต่างชาติให้พ่ายไป หญิงบางคนได้รับผู้ตายของตนที่กลับคืนชีพ บางคนถูกทรมานจนตาย ไม่ยอมรับการปลดปล่อย เพื่อจะกลับคืนชีพมารับชีวิตที่ดีกว่า บางคนถูกสบประมาท ถูกโบยตี และยังถูกล่ามโซ่จำคุกอีกด้วย เขาถูกหินทุ่ม ถูกเลื่อยเป็นสองส่วน ตายด้วยคมดาบ บางคนนุ่งห่มหนังแกะหนังแพะร่อนเร่ไป ขัดสน ได้รับความยากลำบาก ถูกข่มเหง โลกนี้ไม่เหมาะกับเขาเหล่านี้ พวกเขาระหกระเหินไปในถิ่นทุรกันดาร ตามภูเขา ในถ้ำและตามโพรง คนเหล่านี้ทุกคน แม้ว่าพระเจ้าทรงยกย่องเขาเพราะความเชื่อแล้ว เขาก็ยังไม่ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้ พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีกว่าไว้ให้เรา เพื่อเขาเหล่านั้น จะได้รับความดีบริบูรณ์พร้อมกับพวกเรานั่นเอง บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมาระโกบทที่ 5 ข้อ 1 ถึง 20 เวลานั้นพระเยซูเจ้าและบรรดาศิษย์ข้ามทะเลสาบมาถึงดินแดนของชาวเกราซา ครั้นพระองค์เสด็จขึ้นจากเรือ ชายคนหนึ่งซึ่งถูกปีศาจสิงออกมาจากบริเวณหลุมศพเข้ามาเฝ้าพระองค์ทันที ชายคนนี้อาศัยอยู่ตามหลุมศพ ไม่มีใครล่ามเขาไว้ได้ แม้จะใช้โซ่ล่ามก็ตาม มีผู้ใช้โซ่ตรวนล่ามเขาหลายครั้ง เขาก็หักโซ่ตรวน ไม่มีใครทำให้เขาสยบได้ เขาอยู่ตามหลุมศพและตามภูเขาตลอดวันตลอดคืน ส่งเสียงร้องเอ็ดอึงและใช้หินทุบตีตนเอง เมื่อเห็นพระเยซูเจ้าแต่ไกล เขาก็วิ่งเข้ามากราบเฉพาะพระพักตร์ร้องเสียงดังว่า ข้าแต่พระเยซูบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุด ท่านมายุ่งเกี่ยวกับข้าพเจ้าทำไม ข้าพเจ้าวอนขอท่านในพระนามของพระเจ้า อย่าทรมานข้าพเจ้าเลย ทั้งนี้เพราะพระเยซูเจ้าตรัสสั่งปีศาจว่า เจ้าปีศาจจงออกจากชายผู้นี้ แล้วพระองค์ทรงถามว่าเจ้าชื่ออะไร มันตอบว่าชื่อกองพล เพราะเราอยู่กันจำนวนมาก มันพร่ำวอนพระองค์มิให้ขับไล่มันออกจากบริเวณนั้น หมูฝูงใหญ่กำลังหากินอยู่บนเนินเขาที่นั่น พวกปีศาจจึงอ้อนวอนพระองค์ว่า ขอได้โปรดส่งพวกเราเข้าไปในหมูฝูงนั้นเถิด พระองค์ก็ทรงอนุญาต พวกปีศาจจึงออกไปสิงอยู่ในร่างหมู หมูฝูงนั้นซึ่งมีประมาณ 2,000 ตัว ก็พากันวิ่งกระโจนจากหน้าผาลงไปในทะเลสาบและจมน้ำตายทั้งหมด คนเลี้ยงหมูต่างวิ่งหนีไป เล่าเรื่องนี้ตามเมืองและตามชนบท ประชาชนออกมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อเขาเข้ามาใกล้พระเยซูเจ้า ก็แลเห็นคนที่เคยถูกปีศาจกองพลสิงนั่งอยู่ สวมเสื้อผ้า มีสติดี พวกเขาต่างมีความกลัว ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ถูกปีศาจสิง และเล่าเรื่องหมูให้ฟัง ประชาชนจึงขอร้องพระเยซูเจ้า ให้เสด็จออกไปจากเขตแดนของเขา เมื่อพระองค์เสด็จลงเรือ ผู้ที่เคยถูกปีศาจสิง ขออนุญาตตามเสด็จด้วย แต่พระองค์ไม่ทรงอนุญาตตรัสว่า จงกลับบ้านไปหาญาติพี่น้องของท่าน เล่าให้เขาฟังถึงเหตุการณ์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำและแสดงพระเมตตาต่อท่าน ชายนั้นจากไป เริ่มประกาศในแคว้นทศบุรี ถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำต่อตน ทุกคนที่ได้ฟังต่างประหลาดใจ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ พระเยซูเจ้าพร้อมกับบรรดาศิษย์ ลงเรือจากฝั่งทะเลสาบที่เป็นดินแดนของชาวยิว ฝ่าพายุข้ามมาถึงเมืองเกราซา ซึ่งเป็นดินแดนของชนต่างชาติ อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของทะเลสาบ เมืองนี้มีชื่อเรียกหลายชื่อด้วยกัน นักวิชาการส่วนมากเห็นพ้องต้องกันว่า หลักฐานดีที่สุดที่พบได้ในเอกสารที่เขียนด้วยมือ คือกาดารีน ซึ่งอยู่ห่างจากทะเลสาบกาลิลีประมาณ 30 ไมล์ ซึ่งไม่ค่อยตรงกับเรื่องเล่าในแง่ภูมิศาสตร์เสียทีเดียว มีการสันนิษฐานว่าเรื่องสุกรเป็นเรื่องที่เสริมเข้ามาในภายหลัง เรื่องเล่าที่มีชีวิตชีวาของมาระโก เริ่มด้วยการเผชิญหน้าระหว่างพระเยซูเจ้ากับคนต่างชาติที่ถูกปีศาจสิง เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นจากเรือแล้ว ชายผู้ทุกข์ทรมานได้ออกจากหลุมศพมาพบพระองค์ทันที ชาวบ้านถือว่าหลุมศพเป็นที่อยู่ของปีศาจ และเป็นที่พักของชายผู้นี้ ชาวบ้านพยายามจับตัวและล่ามเขาไว้ด้วยโซ่ แต่เขาทำลายและหลุดไปได้เสมอ ไม่มีใครสามารถบังคับเขาได้ เขาท่องไปในสถานที่สองแห่งเท่านั้น คือหลุมศพและภูเขา ซึ่งบ่งบอกให้เห็นว่าเขาตัดขาดจากชีวิตในหมู่บ้านและในเมือง เขาดูเหมือนเป็นคนบ้าเปลื้องเสื้อผ้าและศักดิ์ศรีของตนทิ้งไป เขาเดินทั้งวันทั้งคืน ร้องโหยหวนและใช้หินทำร้ายตัวเอง เมื่อเขาเห็นพระเยซูเจ้าแต่ไกลก็วิ่งมาหาและก้มกราบพระองค์ แล้วร้องประกาศอัตลักษณ์ของพระเยซูเจ้าว่า ข้าแต่พระเยซูบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุด ท่านมายุ่งเกี่ยวกับข้าพเจ้าทำไม ข้าพเจ้าวอนขอท่านในพระนามของพระเจ้า อย่าทรมานข้าพเจ้าเลย ทั้งนี้เพราะพระเยซูเจ้าตรัสสั่งปีศาจว่า เจ้าปีศาจจงออกจากชายผู้นี้ ชายผู้นี้ไม่เหมือนกับสตรีชาวซีโรเฟนิเซียน เขาไม่ต้องการทำอะไรกับพระเยซูเจ้า แต่พระเยซูเจ้าทรงถามชื่อมัน นี่เป็นเพียงครั้งเดียวที่พระเยซูเจ้าทรงถามชื่อของปีศาจ ชายนั้นตอบโดยไม่ขัดขืน ชื่อกองพล เพราะมันอยู่กันจำนวนมาก คำลีเจียนเป็นชื่อของกองพลทหารโรมัน ซึ่งมีจำนวนประมาณ 6,000 คน ชายผู้นั้นถูกผีสิงเป็นกองพล แต่ขอพระเยซูเจ้าอย่าได้ส่งพวกมันออกนอกดินแดนนั้น ความสนใจเปลี่ยนไปที่สุกรฝูงใหญ่ ที่กำลังหากินอย่างอิสระ โดยมีคนเลี้ยงสุกรดูแลอยู่ ผู้ยิวถือว่าสุกรเป็นสัตว์สกปรก แต่คนต่างชาติเลี้ยงดู และให้ความเอาใจใส่ดูแลดีกว่าคนถูกผีสิง นอกจากพระเยซูเจ้าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏในเรื่องล้วนไม่สะอาด ไม่ว่าจะเป็นดินแดน คนถูกผีสิง จิตทั้งหลายทั้งปวง หลุมฝังศพ สุกร ชาวเมือง ล้วนไม่สะอาด ผู้พูดขณะนี้ คือจิตที่ไม่สะอาดที่มาวิงวอนพระเยซูเจ้ามากกว่าจะมาท้าทายพระองค์ เมื่อพวกมันพูดกับพระเยซูเจ้า พวกมันก็ขออนุญาตพระองค์เพื่อสิงในสุกร เมื่อพระองค์ยินยอมปีศาจก็ละชายผู้นั้น แล้วเข้าสิงในสุกร ฝูงสุกรประมาณ 2,000 ตัวพุ่งจากหน้าผา ลงสู่ทะเลจมน้ำตายหมด พระเยซูเจ้าทรงรักษาชายถูกผีสิง โดยทำให้สะอาด และทำให้สุกรทั้งฝูงสะอาดไปด้วย เรื่องเล่าหันมาที่คนเลี้ยงสุกรที่ตกงานทันที วิ่งเข้าไปในเมืองเพื่อเล่าเรื่องราวในเมือง และชนบท เมื่อประชาชนได้ฟังเรื่องราวแล้ว ต่างก็วิ่งมาดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น มาระโกพุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่พวกเขาเห็น และดูว่าพวกเขามีปฏิกิริยาอย่างไร พวกเขามาหาพระเยซูเจ้าแต่กลับพบชายที่เคยถูกผีสิง ประชาชนเห็นการเปลี่ยนแปลงจากคนบ้าที่พูดเพ้อเจ้อไม่สามารถควบคุมตนเองได้ กลับเป็นบุคคลที่กำลังนั่งอยู่ สวมเสื้อผ้าและรู้ตัวดี เมื่อประชาชนเห็นดังนี้แทนที่จะโลดเต้นยินดีกับการเปลี่ยนแปลง พวกเขากลับกลัว คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนแรกก็เริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆ เมื่อได้ยินเรื่องราวแล้ว ประชาชนได้ขอพระเยซูเจ้าให้ออกไปจากบริเวณนั้น พระเยซูเจ้าไม่ได้หยุดเพื่อโต้เถียง แต่พระองค์เสด็จลงเรือ ชายที่หายจากการถูกปีศาจสิงไว้วอนพระองค์ขอเป็นศิษย์ติดตามพระองค์ไป แต่พระเยซูเจ้าปฏิเสธคำขอร้องของเขา แต่สั่งให้เขากลับบ้านและไปบอกเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องถึงเหตุการณ์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำและแสดงพระเมตตาต่อเขา ชายผู้นั้นจากไปและประกาศ เรื่องราวที่เกิดขึ้นถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำต่อเขามากมายอย่างไรในเขตทศบุรี จึงไม่น่าแปลกใจที่เรื่องราวจบลงตรงที่ผู้ฟังทุกคนต่างประหลาดใจ คำสั่งให้บอกเพื่อนๆถึงสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงกระทำถูกเปลี่ยนเป็นการประกาศทั่วแว่นแคว้นถึงสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำ บทสรุปของเรื่องเล่าได้สะท้อนอย่างชัดเจนถึงพันธกิจกับคนต่างชาติ ชายคนนี้เปลี่ยนประสบการณ์ของพระเยซูเจ้าเป็นข่าวสารเปลี่ยนการปลดปล่อยไปสู่การประกาศ พระเยซูเจ้าทรงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชายผู้นี้ทรงเปลี่ยนเขาจากการถูกผีสิงให้กลายเป็นธรรมทูต ดูเหมือนเรื่องของสุกรเป็นเรื่องนอกประเด็น เรื่องสามารถดำเนินไปได้อย่างดีแม้ไม่มีเรื่องสุกรเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่พวกมันก็ยังสามารถหันเหความสนใจของผู้คนเช่นเดียวกับผู้ที่พวกมันยึดความสนใจของชาว เกราซีน พระเยซูเจ้าจึงขับไล่พวกมันออกไปจากเรื่อง เราก็ควรทำเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน